สวัสดีค่ะ คุณนายสายซิ่ง ก็สิมาคุยนิดนึงเนาะค่ะเนาะ ไปอัดเพลงมาก็เมื่อยเมื่อย ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ นอนไม่ค่อยหลับไม่รู้เป็นอะไร ก็ไปอัดเพลงมาสองเพลง เพลงหนึ่งชื่อ รักพี่ที่สุด เขียนเนื้อร้องทำนองโดยอาจารย์สรวุฒิขุนทรงอักษร แล้วก็อีกเพลงชื่อ คุณนายสีผ้ามวล ก็ ไม่เคยลำเนาะ จะเป็นคนที่ไม่เคยลำ ลำกลอนประยุกต์จะเป็นลำที่ลำยากด้วยการเกริ่น คุณนายไม่เคยเกริ่น แล้วไม่เคยร้องที่เขาขึ้นต้น โอ โอ โอละนอ ไปลายเอ้ยละแก้มอายไปลาย คือประมาณนี้ก็คือเป็นคนที่ไม่เคยเกริ่นหมอลำแล้วไม่เคยลำ เคยฟังเมื่อ 40 ปีที่แล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยยัง มีตะเกียงเจ้าพายุ แล้วก็มีแค่หมอแคน หมอลำฝ่ายหญิงแล้วหมอลำฝ่ายชาย แต่คุณนายอยากอนุรักษ์ไว้ มันเป็นของเก่าๆของพวกเราที่ตั้งแต่สมัยก่อนนะคะ อยากอนุรักษ์ไว้ ก็ลองดูว่า มันจะเพราะไหม <laughs> ไม่เคยลำลองฟังดูนิดนึงนะคะ ก็ อาจจะสัก2-3 วันก็คงจะลงนะคะ ขอ ทำ MV นิดนึง ก็ลองทำ MV ดูว่าไม่รู้ว่าจะลำแบบไหน จะทำแบบไหนจะน่าดู กลัวทุกท่านเบื่อด้วยก็ ฝากติดตามและฝากกด แชร์กดไลค์ช่วยคุณนายหน่อยนะคะ ก็ทำด้วยใจชอบ ถึงจะร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ทำด้วยใจนะคะ
ละแก้มอาย
เดี๋ยวขอไปนิดนึง
แดนเซอร์เป็นตาสะออน มาเถิดเข้ามาลำฟ้อนใส่หมอลำก่อนให้สุขสำราญ มาเด้อทานเด้อทานลูกหลานน้อยใหญ่บ่ว่าไกลหรือไกลมาเถิดอย่ารอเชิญแม่พ่อเฒ่าแก่ทั้งหลายอย่าสู่อายอย่าสู่
เหมือนคนโบราณร้องนะคะเพลงนี้
ฟังเสียงอ่อน
ฟังดูแล้วเหมือนคนโบราณร้องสมัยก่อน
น้องไม่พวกกูจะหัว
หน้าคนร้องก็โบราณค่ะ
ที่บ่ถอย
เสียงยังโบราณ
บ่ถอย
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ปีใหม่แล้วขอให้ทุกคน มีแต่ความสุข รวยๆเฮงๆ
สอยสอยแล้วพี่น้องฟังสอย สอยสอยแล้วพี่น้องฟังสอยผู้เบา